นี่จ้าสำหรับไข่เฮากับสรุปไข่เนาะจ้ะ ได้บ่เต็มสองแผงค่ะแผงข้างล่างบ่เต็มแต่ว่าแผงเทิงนี่เต็มอยู่ ไก่มันเหลือประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวแหละจ้ะบางมื้อก็ไข่หกสิบกว่าบางมื้อก็ไข่ห้าสิบตัวห้าสิบกว่าจ้ะอยู่ประมาณนี้จ้ะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆอ๋อเขามาเก็บไข่แล้วได้อจ้ะตอนบ่ายตอนช่วงบ่ายล่ะเขามาในโลกไก่สีมา มาเก็บไข่เนาะจ้ะ เก็บไข่แล้วแล้วเฮาก็สิลงไปหาเก็บผักบุ้งเก็บผักกระถินเก็บหญ้ามาให้ไก่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้อันขึ้นมา เขามาเก็บไข่ก่อนจ้ะ มันนี่ก็บ่ายแล้วเนาะบ่าย บ่ายสองบ่ายสามละสิบ่ายสามละโอ้ยไข่ไม่ใช่เขามาไข่ใส่สิ มาไข่ตัวนี้ได้บ่ ไก่มื้อนี้คือต้องบ่มีไข่ สิจังได ไก่สิได้เท่าไหร่เนาะมื้อนี้เนาะคือเป็นไข่ห่างๆสิเนาะพี่น้องเอ้ย เก็บไข่ก่อนนะ อันนี้คือส่ง ไข่หลายจ้ะ บ่ทันได้พอแผงอยู่พี่น้อง จ้ะ เป็นเจ้าอยู่หน่อย แต่ว่าสิได้ไปล้างอีกจ้ะเพราะว่าไข่รู้สึกว่าไข่บ่ใส่เขาบ่ไข่สะอาดปานใดเนาะ ไข่เขาบ่ไข่สะอาดปานใด เดี๋ยวก็เลย เออมันบ่จ้ะ โอ้ย ลำบากลำบนเออตาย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  มันยัง ห้องยังกระโดดเทเด่น แต่ว่ามาต่อทั้งเฮาเฮ็ดหยังเด้ สิได้พอสองแผงบ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนให้เก็บไข่ก่อน เบิ่งเบิ่ง นี่นี่ จะได้ไข่ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบห้าสิบห้าหน่วยพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้หกสิบได้หกสิบสามหน่วย มื้อนี้ มื้อนี้เขาสิไข่บ่พอหกสิบตัว แล้วแต่มือเนาะแล้วแต่มือเขา เขาได้บ่ได้ไข่ซ้ำกันซุมื้อเด้อจ้ะ น้อยนักน้อยนะที่ได้ซ้ำเก่าอ๋อมันถอยได้ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใส่ ใส่น้ำใหม่ให้อีจักอันนั้นก่อน ใส่น้ำใหม่ให้อีจักสอง ขวดก่อน น้ำรู้สึกว่าน้ำสิหมด ว่าน้ำสิหมดเนาะจ้ะ ขอ เติมน้ำเฮ็ดน้ำใหม่ก่อนจักสองขวดก่อน ถอยถอยเบิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่ให้เบิ่ง ยาก็มันจะได้ซื้อยาไหม ไปถอยไป โอ้ยตายตายเหยียบเหยียบเหยียบ บอกลบกับบลบดิ เปลี่ยนน้ำออกให้เบิ่งน้ำคือส่ง สะอาดละเบิ่ง เปลี่ยนซ้ำนี่จ้ะมื้อแรกเขาเปลี่ยนใหม่อีกจ้ะนาง ไข่หาสิบห้าหน่วย บ่ได้พอหกสิบจ้ะ แต่ว่าอาหารนี่ ช่วงบ่ายนี่ก็ใกล้สิหมดแล้วเหลือหน่อยเดียวจ้ะ ก็พอดีกับที่เฮาสิมาเกี่ยประมาณบ่าย สี่โมงครึ่งเนาะจ้ะเฮาสิมาเกี่ยอีกเทื่อนึง แต่ว่าที่อัน เก็บไข่แล้วเราก็ลงไปเก็บผักเก็บผักมาแล้วก็สิมาเฮ็ดอาหารเฮ็ดอันนั้นไว้ก็ สี่โมงแลงก็พอดีเกียจ้ะ สวัสดีครับวันนี้พี่อิดมาอะไรครับ
มามาดูเห็ดขึ้นครับ
มาเด็ดขึ้นครับมันขึ้นหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่มาเก็บเห็ดครับ
เหรอ เห็ดเน่ากินได้เพิ่นยังเสียวไม่ให้เขากินอยู่
เห็ดเห็ดหอมหอมกินได้ไหม
ไม่มันเน่าแล้วมันก็ไปกินไม่ได้มันก็เสียแล้วไง
เอ๊ะ
เห็ดมันก็ไม่มีละ
โอ้โห มันไปตรงนู้นมันไปตรงนู้นตรงนี้ตรง
เออเอาไปเดินเดินเดิน กลับกลับมันไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วพี่น้องตาย หมดละเน่าหมดละ ออกไม่พุ่นละขันมันที่ออกอะอีกออกไม่พุ่นละจ้ะ แต่ว่าขันว่าออกบานนี้ก็ปีละเทื่อเท่านั้นแหละออกทางนี้ นอกจากฝนสิดีอีดีแล้วก็เขาสิโง่ออกอีกนอกจ้ะไปเดินเร็ว เดินเดินแม่จะไปเก็บเอาผักบุ้งไปให้ไก่ โอ้ยเมื่อยละ ขึ้นตรงนี้
เมืองทิพย์เหนื่อย
ไปเดินออกก่อนแม่ถ้าเหนื่อยก็เดินก่อน เดินเฉยๆไม่ต้องวิ่งหรอกมันเหนื่อย ถ้าเดินก็ จะอ้วกละ ไม่ต้องไปวิ่ง
จะอ้วกแล้ว
เหนื่อยไง ไปตายแล้วคุณ <laughs> มันเหนื่อยหลาย ไปเดินไป เก็บเอาผักบุ้งไปให้ไก่ก่อนจะไปฟักให้ไก่
ใช่เหรอ
ครับ
แม่ข้ามไปไหม
ข้ามข้ามเลย
แม่ข้ามมาดีๆนะ
ปวน โอ้ยมาเรียนเถอะเนาะไอ้พอกูเลย
ที่แม่มันเก็บเขียดตรงนี้เหรอ
ใช่เขียดเราก็มาเก็บตรงนี้แล้วลูก
ที่วิมันเก็บเขียดหนูเออ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวแม่จะลงไปเก็บผักบุ้งตรงนี้แหละ ไปแล้วพี่น้อง ไปไป
ไปแล้วนะ
ตกตายมานี่แหละมันยังเป็นคนต่อไปแหละ มันสิจะลงไปไหน มามา ลงไป
โอ้โห
แม่วางยากันยุงตรงนี้ก่อน โอเคโอเค เอาเก็บ
เอาขนม
อย่าไม่ไม่ไม่ต้องเอาวางไว้ตรงนั้นของพี่ก็วางไว้ ไป เดี๋ยวลงไปเลือกนะถอดรองเท้าด้วยมันจะติด โอ้ยจากอยากลงมานำนะ จองฮะ
ตาลม โอ้โห กบ
อืม
ขอล้างมือหน่อยครับ
เออ มันบอกมันว่าไงล่ะ มันบอกว่ายังไง ล้างได้ไหม
ล้างได้ดิ
เหรอมันบอกพี่เหรอ ฮะ กบบอกพี่แล้วว่าล้างได้ครับ เรียนอะไรพี่น้องว่าขอกบล้างมือพะนะ ว่านี่ยังมาเรียนเถอะ
ขอล้างมือหน่อย
ขอล้างมือหน่อยนะครับ
ขอล้างมือหน่อย
อย่าลงมานะครับน้ำมันลึกนะครับ
ไม่ลึกหรอก
ทำไมลึกนอมันก็ลึกนอน้ำมันเยอะมันก็ลึกสิ
มันมันทำไมทำไมมันน้ำลึกครับ
น้ำฝนมันตกไงครับ ฝนมันตกมันก็ต้องลึกสิครับ
เดี๋ยวเขาเอาน้ำออกครับ
ใครจะมาเอาออก บ่อลุงลุงทัด ลุงทัดก็ไม่เอาออกแล้วลุงทัดจะไว้เอาปลามากิน ปลามาเลี้ยง
ปั๊มเลี้ยงความ ลุงตั้มความสุข
ก็มีความสุขสิ ชอบทำอะไรมันก็ต้องมีความสุขถ้าไม่ชอบก็ไม่มีความสุข ถ้าชอบทำก็มีความสุข ก็เป็นก้าวว่าพี่น้องทำ ว่ามีความสุขบ่เฮ็ดหรอว่าสัตว์ เฮ็ดแล้วก็มีความสุขละคันมากเนาะคันบ่มากมันก็บ่มีความสุข
ไม่มีปลามีปลาปลา
ไหน
ปลายังไงยังไง
หวกตัวนี้มันมันป่า
กิน
ยังยังยังแม่เจ้าอีกอยู่
จะอีกดู
เอาจะจ้องกันไหมมันสิล่ม เก็บเป็นเม็ดแล้วนี่ เปียกแล้ว
เด็กแม่พี่น้อง
<laughs> เปียกแล้วพี่น้องก็จะฟังร้านผู้ขาเด้เปียกแล้วพี่น้อง เปียกหมดบ่ ฮะ
อยาก
เปียกหลายบ่
ดูการ
แล้วลงมาทำไมเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อุ้ยป้าป้า
เออ
เฮ้ยครับ
ไม่ใช่ปลาหวก ลูกกบลูกกบลูกเขียด
มันมันจะกลับไหม
ไม่มันไม่กัดหรอกลูก มันร้อนไหมล่ะพี่นะ
น้ำมันร้อนจริงนะ
เอาก็ร้อนสิแม่บอกแล้วไงว่าน้ำมันร้อน โอ้ยมันสีลมเด้อพี่น้องมันสีลมเด้อหัวซักเด้อ แล้วเบิ่งจองเฮาเด้ โอ้ย
พี่น้อง
เป็นอะไรไปเรียกของพี่น้อง
เห็นพี่น้องไง มีปลา
บอกพี่น้องมาเบิ่ง
จะเอาน้ำใส่แล้วมันก็มันก็ตาย
ไม่ตายไม่ได้ทำอะไรมันจะไปตายได้ไง ไปเก็บผักเฉยๆลูก มันก็ไม่ตายหรอก เก็บผักบุ้งเฉยๆ
ถ้าไปเก็บผักมันอ่ะมันก็จะตาย
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรมันมันจะตายได้ไง
ป้าป้า
ไม่ใช่ปลา
เหตุเหรอ
หวกคือตัวเห็ดนี่สิมาอยู่ในน้ำ คนนี้ยังบ่ฮู้จักหดหวกหดกบ
กุ๊ก
ได้เยอะแล้วครับ ไป
เดี๋ยว
<laughs>
ถ้า ถ้าถ้าทำอะไรถ้าถ้าทำน้ำมันกระเด็นมันก็วิ่งหนีได้
ล่างตีนพร้อมพี่น้องเอ้ยเอาใส่รองเท้าไป ขึ้นไปเลย
ที่นี่ที่นี่
เออ ไปไป ค่อยๆนะค่อยๆนะมันจะล้มนะ ค่อยๆค่อยๆ
แม่มาได้ไหม
โอ้ยแม่มาไม่ได้หรอกลูกกูเดี๋ยวยังเป็นห่วงเขาอีกพี่น้องเอ้ย จะสั่งบ่ ต้องห่วงว่าเขาสิไปบ่ได้ตั้งเจ้าขวาเดินไปทางนี้ เข้าป่าไปแล้วนะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มันจะตกก็ตายแล้วมันยังโง่ขึ้นมาหาเขาอยู่ แค่น้ำมูกหน่อย ไป ไปมานี่ไป
เดี๋ยวเราก็มาเก็บ
เออเดี๋ยวเขามาเก็บใหม่ครับ เดี๋ยวพี่พามาใหม่นะครับ โอ้ยมันคือของปัดก่อนวางวางแม่ทำเองไปเดิน เหนื่อยไหม พื้นที่เต็มละ
ฮะ
พื้นที่เต็มไปไป ไปแล้วพี่น้อง เมื่อยหลายแล้วพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขามารับชมเด้อจ้าขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณครับหรือยัง หันหน้ามาสิขอบคุณครับนะ เอาหันหน้ามา
ไม่หรอก
อ่ะ
หรอกเจ้าหัวผักครับ
เอาจะหัวสักครับ <laughs> เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่อิดบ๊ายบายครับ ข้ามเลยลูกข้ามเลยเดินไปใกล้ๆอีกเดินไปอีก เดินไปอีกอ้าวข้าม ข้ามข้ามทีนี้ข้าม
อืม
เร็วเร็ว ไปเก่งมากโอ้ยขี่ไล่ไรซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากครับกลับบ้านแล้วพี่กลับบ้านแล้วครับ